สวัสดีชาว YouTube และก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยครับ Street HO นะครับ วันนี้ก็กลับมาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันเช่นเคยนะครับ ก็คือเป็น Street HO เกี่ยวกับโมเดลรถไฟนะครับ หลังจากที่เว้นไปหนึ่งอาทิตย์นะเนื่องจาก ติดเรื่องของภารกิจแล้วก็งานที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆที่ผมยังค้างไว้อยู่ก็ ทยอยทำอยู่นะครับตอนนี้ส่วน คิววันนี้ก็จะเป็นนะครับ การรีวิวรถจักรนะฮะสำหรับเจ้าตัว Athearn นะครับ Genesis นะฮะวันนี้มามากับโมเดล อี เอ็ม ดี นะครับ อี เอ็ม ดี เอส ดี แปดสิบ Max นะครับ ของสายการเดินรถ Norfolk Southern นะฮะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ตัว โมเดลนี้นะครับก็คือรุ่นนี้ที่เป็นรถจริงอ่ะก็ปลดประจำการไปแล้วนะครับก็คือไม่มีวิ่งให้เห็นแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะมันจะคล้ายๆ เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี นะครับซึ่งยังปัจจุบันยังยังมีวิ่งอยู่แล้วก็ เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม สอง นะครับซึ่ง part ที่แล้วนะฮะก็ตอนนี้ปัจจุบันรถจริงยังมีวิ่งให้เห็นกันอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู detail และรายละเอียดกันนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ detail จะสมจริงขนาดไหนซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของค่าย Athearn ที่เป็น Genesis Premium Train เนี่ย ผมยอมรับเลยว่าเขาตีคู่สูสีมากับ Scale Train เลยนะฮะซึ่งซึ่งด้านหลังเดี๋ยวก็จะมีเปิดในเรื่องของตัวรถ Rolling Stock อีกสำหรับ Scale Train ครับมีอยู่ด้านหลังนะฮะจริงๆมี กูเปิลเคยเคยเคยทวงผมอยู่ว่าถ้ามี Big Bow Turbine นะครับ Big Bow Turbine ที่เป็น ยู พี เนี่ยอยากให้ลองมาเปิดกล่องรีวิวดู เดี๋ยวผมจะหาจังหวะทำนะครับเพราะว่าเจ้า Big Bow เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยนอนกล่องเนี่ยมาประมาณสองปีได้แล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะทำนะแต่ว่า จังหวะผมไม่ได้จริงๆเพราะการที่จะมาเปิดกล่องเจ้า Big Bow Turbine เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะจัดให้เหล่าแฟน HO Scale ได้ดูกันครับสำหรับสาย โมเดลรถไฟอเมริกาเขานะฮะก็เดี๋ยววันนี้ดูคันนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ ท่านที่จะดูว่า ใน layout ผมมีอะไรบ้างยังไม่ลืมนะครับ แต่ว่าใกล้แล้วน่าจะถัดจาก อี พี นี้แหละ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรกันบ้างนะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันก่อนครับ มุมเดิมนะครับ ที่เดิมแห่งนี้ โอเค นะครับ ก็มาในรูปแบบเดิมนะครับ ซึ่งเป็น Athearn GENESIS ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นสาวก ของ Athearn ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Genesis นะฮะ พวกรถสินค้าอะไรมันอาจจะมี Roundhouse เข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถจักรแล้วเนี่ย มันควรจะต้องเป็นอ่า highly detail นิดหนึ่งนะครับ เปิดกล่องมานะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับ ในกรณีที่เป็นสึนามินะฮะ ก็จะมีบอก แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบแปด ฟังก์ชันจริงๆ ก็ใช้จริงๆ อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ฟังก์ชัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ นะก็ เป็นคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเยอะเหลือเกินกดไม่หวัดไม่ไหวกันเลยนะฮะ นะครับ ก็เป็น ซี วี ต่างๆ ซึ่งโอเค ผ่านไปนะฮะ เหมือนเดิม ใบ warranty card นะครับ ก็มีมาให้ด้วย ซึ่ง มันเกินปีมาได้แล้วจริงๆแล้วนะฮะ ก็ ใบ warranty พวกเนี้ย เอาตรงนะผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เขา warranty แบบข้ามข้ามประเทศเนี่ยกว่าจะส่งกว่าจะอะไรก็น่าจะนานอยู่นะครับ เอส ดี แปดสิบ Max นะครับ ไดอะแกรมมันจะเป็นลักษณะนี้พวก part ต่างๆนะครับ เหมือนเดิมนะ ถ้าเป็น highly detail นะครับ จะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้คือมอเตอร์ระบบขับเคลื่อน แล้วก็ไอตัวแดงๆเนี่ย part แดงๆเนี่ย marker in red are include only เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น with sound equipment ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นพวก แผง decoder แผงวงจร แผงโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลำโพงนะครับ เป็น speaker ซึ่ง สึนามิสองรุ่นนี้เนี่ยเป็น speaker ที่ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เท่าที่ผมทราบมายังไม่ได้อัปเดตนะ ใช่ น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ part ทั้งหมดนะครับ ที่มีแม่เจ้ารอบนี้มามาถึง สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยสามสิบเก้า part นะครับ ห้าร้อยกว่า part จากเอ่อ เอส ดี เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม ขีดสองตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ใช่ไหม สามร้อยกว่า part โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย อ่า Slim Air Filter โอ้พวกนี้เยอะมากฮะ แล้วก็ Hood Loop นะ อ่ะ ก็ผ่านไปนะครับ เยอะมากจริงๆนะ เปิดกล่องมา โอเคครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือความคล้ายคลึง นะฮะ คล้ายคลึงกับ เอส ดี เจ็ดสิบ อ่า เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี หรือ เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ มีช่องล้วงดูก่อน ไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไปนะ รอบนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรมาให้นะแปลว่า อ่า ตัวนี้น่าจะเปิดหลังคาไม่ได้ไหม นะเดี๋ยวลองดูนะครับ ชึบ มือไม้นี่สั่นไปหมดผมเนี่ย อ่า เอส ดี เจ็ดสิบ เอส ดี แปดสิบ Max นะครับ เอส ดี แปดสิบ Max คันนี้คันจะค่อนข้างใหญ่กว่า จะยาวกว่านะครับ ยาวกว่า เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม ขีดสองฮะ คันเขาจะค่อนข้างใหญ่โตกว่า อ่า ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยาวกว่านั่นเองนะฮะ จับยกขึ้นมานะ เนี่ย คันเขาจะค่อนข้างยาว ยาวมากนะครับ มีช่องตรงนี้เป็นสะพาน เป็นช่องทางเดินนั่นแหละครับนะฮะ แล้วก็เอ่อเท่าที่ดูแล้วหลังคา เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ หลังคาเปิดได้ป่ะไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่อ่าซัน เขาเรียกอะไรที่บังแดดนะครับ ซันซันโปรเทคเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ นะ สองข้างเลย รถจริง ไม่มีมาให้ หรือหลุดอยู่ข้างใน แต่ไม่มีนะครับ ผมดูแล้วไม่มีนะ นะฮะ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันจะมีกล่อง กล่องเนี้ยเป็นกล่องทรายนะครับ กล่องท้ายรถเนี่ยเป็นกล่องทรายนะฮะ อันนี้คือฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถักไลท์ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะครับ ถักไลท์ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ อ๋อมีนะครับ ถักไลท์เห็นไหม เห็นหลอดไฟไหม หลายท่านน่าจะเห็นอยู่นะ ซูมมาแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ มีสองข้าง ซ้ายขวาก็มี ด้านซ้ายด้านขวามีนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวลองลงรางแล้วลองส่อง detail กันดีกว่าฮะ ผมไม่กล้าจับนานเดี๋ยวร่วง detail บนหลังคานะครับ ตามสไตล์รถจักรรุ่นเก่านะฮะเขาก็จะไม่มีอะไรมากก็มีแค่เสาอากาศ อ่า เสาอากาศโทรเลข แล้วก็เสาอากาศวิทยุครับ อยู่ในนี้นะ แล้วก็ซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นแบบนั้น เนี่ยรุ่นใหม่ๆ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ หกตองหนึ่ง ตัวนั้นจะเป็น จี พี เอส และก็เสาอากาศนะครับ ซึ่งรถไฟรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้หมดแล้ว เพียงแต่ว่าเจ้า แปดสิบ Max คันนี้เนี่ย จะยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถจากรุ่นเก่าแล้วนั่นเอง ด้านหลังก็จะมีเรื่องของท่อไอเสียนะครับ exhaust ท่อไอเสีย แตร พัดลม radiator นะครับ พัดลมหม้อน้ำ หม้อน้ำจะอยู่ด้านบนนี้นะ อยู่ด้านบนซ้ายขวานะครับ พัดลมด้านหลังนี้เป็นพัดลม น่าจะเป็นเรื่องของดูดอากาศเข้า ลงไปเรื่องของปั๊มลมนะฮะ เพราะปั๊มลมก็ต้องใช้งานหนัก สังเกตบันไดด้านล่างครับ จะเป็น see through เห็นไหมฮะ นี่คือที่ Athearn ปรับปรุงตรงนี้มาแล้ว เอามาแข่งกับ Scale Train ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับ เป็น see through แบบนี้เลยนะ สวยงามมาก อีกอย่างนึงนะครับ ในความที่เป็น Athearn Genesis นะฮะ แล้วเขาก็ยังคงคอนเซปต์ว่าถึงแม้ไม่มีหลังคาอะไหล่มาให้ แต่เขาก็ยังสามารถเปิดหลังคาได้อยู่นะ เป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีไฟ number board มาให้นะ เพราะว่ายังเป็นสึนามิสองที่ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะฮะ ห้องคนขับนะ นี่คือห้องคนขับนะครับ ซูมเข้าไป เห็นไหมฮะ ก็รายละเอียด detail ก็ยังใส่มาให้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีพวกรายละเอียดหน้าปัด decal อะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ โอเค ตามสไตล์ของ Athearn Genesis นะครับ หรือว่า chipset ที่เป็นของสึนามิสอง ถ้าลงรางไปแล้วแล้ว on ระบบปุ๊บ เครื่องยนต์เขาจะสตาร์ทติดขึ้นมาเองเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมตอนนี้ผมกดปิดไว้อยู่ แต่ว่าผม on ระบบมาแล้วนะฮะ ก็ในเรื่องของ detail รายละเอียดนะครับ ก็จะมีเรื่องของตะขอไฟ disc light หน้า เดี๋ยวผมกลับรถให้ให้ดูอีกทีนะนะ ก็จะมีชื่อรุ่นแปะไว้นะครับ ส่วน detail เนี่ย ตอนนี้ที่เห็นเลยคือ truck light ตอนนี้ติดแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมไฟ truck light มือบัง เห็นไหมนะครับ คือตัวนี้เนี่ยไม่สามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับ จากฟังก์ชัน คือลงรางปุ๊บ สตาร์ทคือติดเลยครับ คือติดขึ้นมาเลยนะฮะไฟสำหรับ truck light นะ มีน่าจะมีสองข้างครับ เดี๋ยวลองดูดิ อ่าใช่นะครับ ใช่ มีสองข้างนะฮะ แล้วก็ detail เรื่องของ decal ต่างๆ ก็ถือว่าเก็บมาให้ครบเหมือนเดิม ตรงนี้จะเป็นถังลมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะถังน้ำมันสำหรับ แปดสิบ Max เนี่ย จะยาวยาวกว่า เจ็ดสิบ เอ ซี อี หรือ เจ็ดสิบ เอ็ม สอง นะฮะ อันนี้คือระฆังนะครับ side guard นะฮะ ด้วยความที่ตัวรถนะครับ ท่อลมอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่โรงงานแล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องของท่อยิงทรายเนี่ย ก็ติดมาจากโรงงานแล้ว รอบนี้ไม่ต้องมาติดเองนะฮะ นะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็น part ที่เขาเขาติดมาเลยอะนะครับ ที่ผมเห็นนะ มันเป็นชิ้นเดียวกับ กับตัวท่อลมที่อยู่ด้านใน นะฮะ เป็นชิ้นเดียวที่ล็อกติดมาเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน ก็เลยไม่ต้องมีส่วนร่วมสำหรับ hobby รอบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดู ฝั่งซ้ายกันนี่คือฝั่งขวานะครับ ด้านหลังเนี่ย ที่เห็น ก็จะเป็นลักษณะของ see through นะครับ มองเห็นทะลุไปอีกฝั่งได้ แต่ว่า ของเจ็ดของ แปดสิบ Max เนี่ย เขาจะข้างในเขาจะค่อนข้างทึบหนา แต่สามารถมองทะลุไปข้างหลังเห็นไหมครับ ก็ถือว่าเก็บมาดีอยู่นะ เก็บมาดีเลยนะฮะ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็ truck light เนี่ยก็จะเอ่อ truck light ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ เห็นไหม บังดีๆนะครับยังมีแสงให้เห็นอยู่เห็นไหมครับ แต่มัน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 สว่างน้อยมากเลยนะสว่างน้อยจริงๆนะครับมันจะมีผลตอนกลางคืนนะตอนที่ปิดไฟมืดนะครับ ตะขอพ่วงด้านหน้าท่อลมต่างๆใส่มาครบ disc light นะ disc light แล้วก็สายคอนสิทธิ์พหุรถจักรนะครับ ด้านหลังเนี่ยไอ้ไม่ใช่ด้านหลังด้านข้าง truck light นะครับก็จะมีเรื่องของ ตัวโซ่เบรกมือ ตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นโซ่เนี่ยเป็นโซ่พลาสติกนะครับซึ่งไม่ใช่โซ่จริง นะ แต่ผมบอกเลยว่าเหมือนมากนะครับเหมือนมาก เห็นไหม โซ่เหมือนมากเลยนะฮะแต่ก็เอ่อ Athearn เนี่ยก็ยัง ไม่สู้ Scale Train ตรงที่ดุมลูกปืนยังคงไม่หมุนนะครับ แต่ Scale Train บางตัวก็บางบางรุ่นก็ไม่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 หมุนเหมือนกันนะนะน่าจะ save cost หรืออะไรสักอย่างนะครับ ตามสไตล์ของเอ่อ Athearn ด้านข้างบริเวณตรงนี้นะครับ ทางเดิน ตัว ราวจับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับส่วน เพจที่กั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นฉลุเนี่ยตรงนี้ เป็น photo etch นะครับเป็นโลหะ นะฮะ ด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดผมดูข้อมูลไม่ผิดรู้สึกตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ เวลาเวลาเขาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ เขาจะต้องปลด handguard ตรงนี้ handrail ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันยุ่งยากตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วเขาก็เลยไม่ได้ใช้กันนะก็ปลดระวางกันไปแล้ว ด้านซ้ายของถังน้ำมันก็จะมี side guard กับช่องเติมนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Emergency อยู่ตรงนี้ ข้างหลัง ท่อลมต่างๆนะก็ ใส่มาเหมือนกับเอ่อเจ็ดสิบ เอ ซี อี นะครับ เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของเอ่อ เสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้ลำโพงไม่ได้ปรับปรุงไม่ไม่เหมือนตัวตัวสองคันก่อนหน้านะครับ ที่ลงไปคลิปที่แล้วนะฮะที่เป็น จี พี สิบห้า นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็นซาวก็คือลำโพงปรับปรุงมาแล้วค่อนข้างดีเสียงค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังคันนี้กันว่า เสียงมันจะดี เหมือนกันไหม นะฮะ โอเคนะนั่นคือนั่นคือเสียงของ เอส ดี แปดสิบ Max นะครับ เสียงก็จะเป็นลักษณะนี้ เสียงเขาจะคล้ายๆกับ เอส ดี เจ็ดสิบ เอ ซี อี หรือ เจ็ดสิบ เอ็ม สอง นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่หนีกันนะ เพราะเขามาจาก โรงงานเดียวกันนั่นแหละฮะ ก็คือ อี เอ็ม ดี เหมือนกัน เพียงแต่ว่ารูปทรงแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ย เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์สำหรับเจ้า แปดสิบ Max เนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับ ถังน้ำมันเขาจะจุได้เยอะกว่า นะครับมันจะค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วในตัวนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังมาที่เขาปลดระวางไปเพราะว่า ผมอ่านมาว่าเหมือนกับแบบอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยเขาจะเข้มงวดเรื่องอสภาวะมลพิษ ค่ามลพิษ ค่า เขม่าอะไรพวกนี้มันจะต้องไม่เกินตามที่เขากำหนด ซึ่ง แปดสิบ Max คันนี้คือมันเกินแล้วนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเก่าแล้วด้วย แล้วก็เกินด้วย กินน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะด้วยนะครับ มันก็เลยถูกปลดระวางลงไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าปีไหน แต่ว่าใช้เขาใช้งานรุ่นนี้มาประมาณ ห้าถึงหกปีเองนะครับ แล้วก็แล้วก็ปลดระวางไปนะ ซึ่งเสียดายมากเลยนะ เป็นเรื่องที่เสียดายมาก เพราะการปลดระวางของเขาเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ย เขาไม่ได้ขายให้ใครนะครับ แล้วก็ไม่ได้ส่งต่อให้กับ short line ด้วยซ้ำ เขาใช้วิธีการทำลายเลยนะครับ ก็คือ เข้าโรงเข้าโรงชำแหละเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะสำหรับสำหรับเจ้า เอส ดี แปดสิบ Max คันนี้นะจะซึ่งจริงๆแล้วมีของ ยู พี นะครับ แล้วก็ Norfolk Southern นะฮะซึ่งซึ่งจะเป็นสายการเดินรถที่เป็นสายการเดินรถที่ค่อนข้างเก่าๆหน่อยนะครับนะซึ่งจริงๆก็จะมีเอ่อ เอส ดี เก้าสิบ นะครับ ก็จะมี เก้าสิบ อีกตัวหนึ่งอีกนะ ก็เดี๋ยวโอกาสถัดไปก็ จะเอามาลองรีวิวให้ดูกันนะ แต่ว่าคันนั้นรู้สึกจะเป็นของ ยู พี นะครับ ของ Union Pacific นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ฟังก์ชันแรกก็จะเป็น เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ นะ อย่างที่เห็น อยู่ตรงนี้ Truck light ก็คงไม่ต้องกดนะครับ เพราะ truck light มันติดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต้องสังเกตตอนมืดๆหน่อยเนี่ย มีอยู่นะครับ เห็นไหม เห็นว่ากระพริบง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 ิบอยู่นะ <laughs> disc light นะครับ disc light เป็นฟังก์ชันที่ห้า นี่คือเปิดแล้วใช่ไหม ผมยังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง โอ้โห ความสว่าง นะนั่นแหละครับ ตามสไตล์สึนามิที่เป็นตัวเก่า แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆแล้วเขาก็ ก็ ก็สวายไฟเขาก็จะสว่างขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้คือเขายังไม่ได้ปรับปรุงมาตรงนี้ นะครับ นี่คือ disc light นะ ก็ไม่สว่างครับ ตามที่เห็นเลยนะ ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกก่อนเป็นรุ่นที่เก่า เก่า อพอสมควร ซึ่งมันยังใหม่สำหรับสึนามิสองนะฮะ ใหม่ๆเลย ช่วงสองปีสามปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงกันนะ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยไม่มี disc light นะครับ รุ่นนี้ ด้านหลังไม่มีนะฮะ ด้านหลังไม่มี disc light นะ ก็จะมีแค่ไฟด้านหลังนะครับ เวลากดถอยหลังก็จะมีไฟติดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูว่าจะเป็นยังไง ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ เสียงระฆัง อันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วสำหรับคนที่เล่นสายอเมริกานะครับ ฟังก์ชันที่สองก็จะเป็นแตรครับ แตรยาวนะเสียงก็จะออกแนวประมาณว่าวินเทจวินเทจหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้วินเทจมากอะไร ส่วนระฆังเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นเป็นระฆัง pneumatic นะครับ ยังเป็นระฆังลมอยู่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันที่สามเป็นแสเป็นแตรสั้นนะครับ ฟังก์ชันที่สี่ก็จะเป็น dynamic brake ต้องขยับรถ เห็นไหมนะนี่คือฟังก์ชันที่สี่นะครับ ฟังก์ชันที่สี่เนี่ยในเรื่องของ Dynamic Brake เวลาเรากดคันเร่งไปแล้วปุ๊บเครื่องยนต์เขาเครื่องยนต์เขาจะไม่ idle ขึ้นมาก็คือไม่เร่งนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีเสียง Dynamic Brake ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะดังขนาดนั้นได้มันต้องวิ่งเร็วๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ห้า ก็จะเป็น Disc Light นะฮะ ส่วน เอฟ หก นี้ไม่มีผลอะไรผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ส่วน เอฟ เจ็ด จะเป็น Dimmer Dimmer ไฟ ไฟ headlight ตรงนี้นะครับ เอฟ เจ็ด นะส่วน เอฟ แปด ก็ดับเงียบๆไปดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ที่เราจะใช้งานกันหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชัน ถามว่าไปจนถึง ยี่สิบแปด ฟังก์ชันได้ไหม ผมบอกเลยว่ามันเยอะเกินไปนะฮะ มันอาจจะเลยเวลาได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของขอพ่วงกันนะครับ ว่ามันอยู่ในระนาบหรือได้ระดับไหม ตามตามมาตรฐานซึ่ง เอาง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้คือของ Scale Train เอาของต่างค่ายนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงอยู่ เห็นไหม ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้ห่างมาก ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับ ด้านหลังล่ะ ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับ ก็คือถ้าต่างค่าย ต่างค่ายต่างยี่ห้อกันมา มาชนกันได้ก็ถือว่าโอเคแล้วว่าที่เหลือก็จะเป็นตะขอแบบโลหะที่เป็นแบบอย่าง Axial Rail เนี่ย เดี๋ยวผมลองดูเอา Axial Rail มาสักคันหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับ จะขนาดเท่ากันตะขอเห็นไหม เขาก็จะมีเขาจะสูงกว่านิดนึงนะครับ เพราะเขาตะขอเขาจะมีเรื่องของแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขาก็จะสูงกว่าเห็นไหมครับ นิดนึง ซึ่งถ้าเกิดเจอรางสันรางที่เป็นหลังเต่าก็อาจจะหลุดได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะสำหรับตะขอพ่วงของ Athearn GENESIS นะฮะ ทีนี้เรามาดูลองดูนะครับ เวลาเราเวลาวิ่งเนี่ยเป็นยังไงผมขอวิ่งแบบเงียบๆก่อนนะ เพราะเสียงเขาค่อนข้างดังนะครับ ลองดูนะว่า step ที่หนึ่งเขาจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ step ที่หนึ่งครับ กระโดดเป็นกบเลยนะ เหมือนเดิมเลยซึนามิสองนะครับ สอง สาม สี่ และห้า อ่า โมเมนตัมใช้ได้นะครับ กดเป็นศูนย์ปุ๊บยังไหลไปนิดนึงนะ ถอยหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะครับ รูปแบบก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ ก็ถือว่า เอ่อ ไม่แย่มาก แต่การออกตัวเดี๋ยวผมต้องลองตั้ง ซี วี ดูนะครับ เทคนิคการตั้ง ซี วี ในเรื่องของ เอ่อ Athearn GENESIS ที่มากับพร้อมกับชิปเซ็ต Tsunami สองครับ ส่วนมากแล้วจะกระโดดเป็นกบซะส่วนใหญ่ ให้เข้าไปที่ Account ตัวรถนะครับ แล้วก็กด ซี วี นะครับ เริ่มแรกไปที่สูงสุดก่อนเป็น ซี วี ที่ ห้า ตั้ง value ไว้ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ต่อด้วย ซี วี สอง นะฮะ แล้วก็ตั้งไว้ที่หนึ่ง แล้วกด Enter ลองดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมนะ อ่ะ โอเคนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยนึง จากกระโดดเป็นลิงเมื่อกี้นี้ แล้วก็ step สอง สาม สี่ ไม่โหกหากแล้วนะ ไม่กระโชกโหกหากแล้วนะ จากเมื่อกี้ที่มันจะกระเด้ง กระเด้งกระดอนเลย ใช้คำว่ากระเด้งกระดอนเลย <laughs> นะ ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะนะครับ สาม สี่ และห้า นะครับ โอเคนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ของการตั้ง ซี วี นะ เบื้องต้นสำหรับ Tsunami สอง นะครับ ในเรื่องของ Lox Pilot หรือ อี เอส ยู ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ จะเอาอันนี้ไปตั้ง อี เอส ยู Lox Pilot ไม่ได้นะครับ คนละเรื่องกันนะ นะฮะ
ก็คือทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดกล่องเจ้า อี เอ็ม ดี เอส ดี แปดสิบ Max คันนี้นะครับ เอช โอ Scale by นะครับ Athearn Genesis นะฮะ ก็ detail และรายละเอียดเก็บมาค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีตรงไหนที่ผิดพลาดเลยในเรื่องของ เอส ดี แปดสิบ Max ซึ่งเป็นรถจักรปลดระวางแล้วนะครับ ใน ใน ในของจริงอะนะฮะ ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ ก็จะมีให้เห็นในแค่โลกสเกล อ่า หนึ่งต่อแปดสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อย Street HO นะครับ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็ตอนหน้าเราจะทำอะไรกันอีกนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยในสำหรับ อ่า สายโมเดลรถไฟทางของอเมริกาเขานะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ